มาให้ พืชแข็งแรงโตเร็วลูกใหญ่ ต้องยกนิ้วให้
เปิ้นว่าบ้านผักเมืองผักชัยปราการแต่ก่อนบ้านโฮ่งเนาะบ้านโฮ่งละปูนบ่ได้พื้นที่เขียมละ อำเภอบ้านโฮ่งละปูนแต่ก่อนเป็นดินแดนปลูกกะหล่ำปลูกหอม ใหญ่นะครับเป็นพื้นที่ปลูกผักใหญ่เจือก็บอกอำเภอบ้านโฮ่งอ่ะ บ้านโฮ่งในที่นี้ภาษาเหนือก็คือลุ่มที่ลุ่มก็คือดินดำน้ำจุ่มนั่นแหละบ้าน พื้นที่มันดีนะฮะน้ำดีนั่นแหละนะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าอำเภอบ้านโฮ่งนานะครับ ก็เดี๋ยวนี้เป็นลำไยเป็นมะม่วงไปนักนะฮะอำเภอบ้านโฮ่งก็พืชผักก็น้อยลงละนะครับแต่วันนี้ไปนักชัยปราการนะครับสำหรับเชียงใหม่นะจะมีพื้นที่อำเภอชัยปราการอำเภอป้าวนะครับอำเภอ เชียงดาวนะครับแล้วก็อำเภอเวียงแหงเนี่ยปลูกผักกลายเป็นเชียงใหม่นะอำเภออมก๋อยอำเภอแม่แจ่มปลูกกะหล่ำนะฮะอันเป็นจะเป็นกะหล่ำลงปงได้จะได้แล้วก็รวมถึง พี่น้องที่อยู่ในโซนของในเมืองนะครับอันนี้ของเกษตรในเมืองนะครับแม่แฝก <laughs> สันทรายนะครับเจดีแม่ครัวนี่โซนปลูกผักใหญ่แหมตี้หนึ่งส่วนเชียงไฮ้ก็จะยกให้กับแม่ขจานครับนะฮะแม่ขจานกับเวียงป่าเป้านะครับ ปลูกผักและอำเภอแม่จันนะนี่ก็เป็นพื้นที่ปลูกผักใหญ่ของจังหวัด เชียงไฮ้นะครับเชียงไฮ้มีพื้นที่ปลูกผักแน่
แข็งแรงโตเร็วลูก
เอาละครับเราจะเข้าเรื่องของเราว่ามีเกษตรกรถามมานักเหลือเกินว่าวิธี การทำเกษตรสมัยใหม่ปัจจุบันมันมีโดรนเนาะนะครับเขาเรียกว่าโดรนที่ใช้พ่นยา นะครับใช้โดรนทางการเกษตรเนี่ย วิธีการใช้การใส่เนี่ยนะครับมันจะย่อส่วนจากน้ำหรืออย่างไรนะฮะย่อส่วนจากน้ำหรือว่าเอาอย่างเป็นตัวตั้งนะครับในการจะผสมฟาสมณชัยหรือผสมยาฆ่าแมลงที่ใช้ในโดรนนะครับโดรน <laughs> พ่น อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างกรณีของนาข้าวเนาะนะครับนาข้าวที่ใช้โดรนเนี่ยส่วนใหญ่เพิ่นจะใช้พื้นที่เป็นหลักนะครับใช้พื้นที่เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราโบโดเปอะหลัง โบโดเปอะหลังเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ยจะเป็นโบโดเอาเอามาตรฐานที่ซาวลิตรกันแล้วกัน ถ้าซาวลิตรโบโดเปอะหลังเนี่ย การย่อส่วนเนี่ยครับเราจะย่อส่วนจากน้ำนะครับสมมุติว่าการใช้ในนาข้าวคือ สามร้อย cc ต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้ผมยกตัวอย่าง ถ้าเป็นนาหว่านนะครับนาหว่านมันจะได้โดยรวมโดยรวมนะครับในหนึ่งถังสองร้อยลิตรเนี่ยไม่เกินนะครับนาหว่านนะครับนามันจะอยู่ที่การว่านที่ว่านห่างให้มันอ่ะมันมีหลายอย่างนะครับ นาหว่านเนี่ยครับบักเกิน หนึ่งถังสองร้อยลิตรเนี่ยได้บักเกินสิบไร่ ได้บักเกินสิบไร่แต่ถ้าเป็นนาปลูกที่ปลูกด้วยมือเนี่ยว่านาดำนะครับ บางทีก็ใช้รถปลูกเนี่ยนะครับหรือว่านาโยนเนี่ยนะครับมันก็จะห่างมันจะเหมือนนาว่านเนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบไร่เลยนะครับต่อถังสองร้อยลิตรนะครับอันนี้อธิบายให้ฟังก่อนนะครับบางที่ได้ถึงสิบห้าถึงสามถังก็แสดงว่า ฟาสหนึ่งขวดเนี่ยนะครับ ฟาสหนึ่งขวดเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบไร่ อ่าเพราะฉะนั้นพอคำว่าฟาสหนึ่งฟาสมนชัยหนึ่งขวดเนี่ยพ่นนาเข้าได้ประมาณสาวไร่เพราะการย่อส่วนออกมาถ้าเป็นโบโดเปอร์หลังเพื่อจะย่อส่วนด้วยน้ำอ่าเขาจะย่อส่วนด้วยน้ำก็ใช้สามสิบ cc ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะพอใช้สามสิบ cc ต่อน้ำสามลิตรปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ประมาณไร่หนึ่งนะครับต่อโบโดเนี่ยมันจะพ่นได้ประมาณไร่หนึ่งนะครับพ่นลัดไปลัดมาเพราะฉะนั้นแต่พอถังโดรนปุ๊บบางคนถังโดรนมัน สามลิตรเหมือนกันไอ้ถังโดรนก็สามลิตรมันก็ใช้สามสิบ cc ต่อถังโดรนแต่ถังโดรนไม่ใช่แบบนั้นครับถังโดรนซาวลิตรหรือว่าถังโดรนหนึ่งถังของเพื่อนบางทีมันไปได้ห้าไร่ครับ ห้าไร่ถ้าใช้สามสิบ cc ต่อถังโดรนหนึ่งต่อห้าไร่ จางแพท <laughs> จางแพท ไร่หนึ่งได้กินฟาดมนชัยแค่หก cc นี่ป้ายให้ด้านหน้ามือไก่หน้าผาก เพราะฉะนั้น การใช้โดรน มันจะต้องย่อส่วนจากผลิตภัณฑ์ไม่ได้ย่อส่วนจากน้ำนะครับย่อส่วนจากผลิตภัณฑ์ที่ใส่นะครับจำนวนที่ใส่อย่างกรณีของฟาดมนชัยสมมุติว่าพี่น้องเกษตรกรพ่นนะครับนาแต่ละคนเหมือนกันเนาะบางคนปลูกทีปลูกห่างอ่าสิบไร่นะสิบไร่ใช้ฟาดมนชัยประมาณครึ่งขวดอันนี้ผมยกตัวอย่างครึ่งขวดหรือว่าห้าร้อย cc อ้าวละเจ้าของโดรนมันก็ว่าของเปิ้ลถังถังเปิ้ลเนี่ย ถังเนื้อพ่นเนี่ยได้สิบไร่เลยโอ้โหเกินไปกันมาถึงก็ห้าไร่เนาะ <laughs> ถังโดรนหนึ่งได้ประมาณห้าไร่ ก็แสดงว่ามันต้องใช้สองร้อยห้าสิบ cc ต่อหนึ่งถังโดรน นะเข้าใจก็ครับเข้าใจตามนี้นะนะครับอันนี้ก็ในเรื่องของนาเข้าฟังบัตตันฟังบัตเข้าใจเออนะผมมนชัยครับศูนย์ แปด แปด สอง หก หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง หก หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้าครับ